สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องบด Compak อี หก New Model จากทางแบรนด์ Compak นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบดประเภทการบดแบบ On Demand หากใครยังจำรุ่นโมเดลเก่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ insert ไว้ตรงนี้ ซึ่ง อี หก New Model เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับ อี หก New Model นะครับ จะใช้ระบบไฟแบบ Single Phase สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี กำลังไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ กิโลกรัม ความสูง หกร้อย มิลลิเมตร ความกว้าง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความลึก สามร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ประเภทเฟืองบดเป็นแบบ flat burr ขนาดเฟืองอยู่ที่ หกสิบสี่ มิลลิเมตร กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ วัตต์ และความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ อาร์ พี เอ็ม ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบภายนอกของตัวเครื่องกันนะครับ โถใส่เมล็ดกาแฟความจุ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม พร้อมฝาปิด ซึ่งใน New Model จะมีที่แนบประเภทของเมล็ดกาแฟมาให้ด้วย ลิ้นกั้นเมล็ดกาแฟ ฝาปรับความละเอียดหยาบของผงกาแฟพร้อมตัวล็อก ซึ่งในโมเดลใหม่จะมีสเกลที่ละเอียดกว่าโมเดลเก่า หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที Screen ขนาด สองจุดแปด นิ้ว สามารถทัชสกรีนได้ ทางไหลของผงกาแฟพร้อมไฟส่องช็อต สองดวง แท่นวางด้ามชงหรือ Portafilter Holder สำหรับวางด้ามชง สามารถปรับระดับได้ทั้งความสูงและความลึก ปุ่มควบคุมการบดโดยใช้ด้ามชงเป็นตัวควบคุม ถาดรองผงกาแฟ ปุ่ม Refill Button หรือปุ่ม manual ในการบดกาแฟ Push Button Switch หรือปุ่มเปิดปิดเครื่อง อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง ประแจหกเหลี่ยมขนาด สาม มิลลิเมตร ลิ้นกั้นกาแฟทั้งหมด สาม ชิ้น ซึ่งลิ้นกั้นกาแฟนี้ใน อี หก New Model มีการแก้ไขลิ้นกั้นกาแฟเพื่อให้เวลาบดกาแฟปริมาณของผงกาแฟจะมีความเสถียรขึ้นและไหลดียิ่งขึ้น ซึ่งใน สาม ชิ้นนี้จะมีความแตกต่างกันที่ความยืดหยุ่น สีเขียวจะมีความยืดหยุ่นน้อยหรือว่าแข็ง สีน้ำเงินจะมีความยืดหยุ่นปานกลาง สีดำจะมีความยืดหยุ่นมากที่สุด หรือว่าอ่อนที่สุดใน สาม สีนี้ ซึ่งโดย standard ของตัวเครื่องแล้วจะประกอบสีน้ำเงินมาให้